สถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลองค์การมหาชน หรือสรพ เป็นหน่วยงานของรัฐที่รับผิดชอบบริการสาธารณะ ด้านการบริการทางสาธารณสุขและการแพทย์ มีวัตถุประสงค์หลักในการธำรงไว้ซึ่งมาตรฐานเกี่ยวกับการประเมินระบบงาน และการรับรองคุณภาพของสถานพยาบาล ว่าจะสามารถให้บริการด้านสาธารณสุขที่ดี และมีคุณภาพตามมาตรฐาน โดยมีวิสัยทัศน์ที่ว่า สถานพยาบาลมีระบบคุณภาพ ระดับสากล ประชาชนปลอดภัยด้วยมาตรฐาน เอช เอ สรพขับเคลื่อนกระบวนการในการสร้างคนดี โดยยึดตามกรอบของค่านิยมองค์กร พี ดี แอล เอ Professionalism and Self Development การสร้างคนภายในให้เป็นมืออาชีพ ด้วยการพัฒนาตนเอง Discipline Integrity and Responsibility การมีวินัยใฝ่คุณธรรมและรับผิดชอบ สร้างคนสรพให้เป็นคนที่รับผิดชอบต่อตัวเอง ต่องาน ต่อครอบครัว ต่อสังคม และประเทศชาติ ปลูกฝังจิตสำนึกให้มุ่งหวังต่อความสำเร็จ ไม่เบียดเบียนเวลาและทรัพยากรของราชการ มีจิตสำนึกรับผิดชอบในสิ่งที่ทำ Leadership and Teamwork การมีภาวะผู้นำทำงานเป็นทีม สรพได้สร้างรากฐานให้เจ้าหน้าที่เข้าใจบทบาทหน้าที่ กล้าคิด กล้าทำ และกล้าแสดงออกในเวทีหรือกิจกรรมต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกองค์กร มีการทำงานแบบช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และ Altruism and Respect การอุทิศตนเพื่อผู้อื่นและให้เกียรติผู้อื่น ทั้งนี้ สรพยังได้นำค่านิยมองค์กรมาเป็นส่วนหนึ่งในการประเมินผลการปฏิบัติงานประจำปีของเจ้าหน้าที่ เพื่อให้เกิดการพัฒนาและมีการสะท้อนพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่ เพื่อสร้างจิตสำนึกของคนดีไปกับการปฏิบัติงานที่ชัดเจนอีกด้วย